สวัสดีครับคุณผู้ชมทุกท่านนะครับวันนี้อยู่กับเกม Minecraft ครับ ช่วง ช่องผมไปชอบเกม Minecraft ไป ผู้ติดตาม เป้าหมายผู้ติดตามหนึ่งร้อยคนก็สำเร็จแล้วนะครับแต่ มาอีก อีกก็สองร้อยคนครับเป้าหมายผม ถ้าผู้ติดตามเพิ่มขึ้นนี่ ผู้ติดตามเพิ่มขึ้นมันจะเป็นเป้าหมายครับ ครับนี่ครับแมปใหม่ เฮ้ บอกเลยอันนี้ดีดีกว่าเดิมอีกแบบกระพริบเลย เอาวงจอวงจรอยู่ข้างใต้ ตรงนี้ก็มีวงจรนะ สตีฟร้องเพลง ตรงนี้เป็นคอกวัวคอกหมูแล้วก็คอกไก่ คอกไก่ไม่มีแต่พื้นที่โล่งๆฝั่ง ที่ทำรั้วแบบนี้คือ กำลังจะสร้างหมู่บ้านนะครับก็เลยมาเตรียมที่พร้อมก่อน ผมทำรางรถไฟไว้ด้วย ทำไม ไม่เล่นแมปเก่าเพราะอันนี้ ผมเคยเล่น แมปเก่าแล้วมันเป็น อันนี้ไงตอนเข้าตอนผมเข้า ดี เอ็น ไปดิมันก็พาไปยังจุดเกิดไม่ใช่ มองอะไรเนี่ย ซอมบี้เด็กซอมบี้เด็ก เด็ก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  โอ้โหซอมบี้เด็ก ซอมบี้เด็กโอ้ยซอมบี้เด็กมันตียากกว่าซอมบี้ ตายสักที กว่าจะตายก็โคตรยาก หักได้เนื้อเน่ามาสองชิ้นเฉย โอ้โห เกมโคตรแหลกเลยไม่ใช่ไม่รู้ว่าแหลกเพราะอะไร โอ้โห มันก็ไม่มีอะไรมากเลยครับ ตรงนี้ทางขึ้นไปข้างบน มีแกะอยู่ แต่ผม คือผมกำลังหานี้ หาเอสโลโตและโต คือน้องหมาน้ำนั่นเอง แต่ไม่แต่ไม่รู้เลยว่ามันอยู่ตรงไหน โอ้เอสโลโต เอ้ยเจอแล้วทางลงไปไง นี่ครับเดี๋ยวพาไปดูข้างล่างกันครับไม่ใช่ อันแบบคอกหลายกรงนะมาดูกัน นี่จุดที่หนึ่งครับยังมีแค่จุดที่หนึ่งจุดที่สองยังไม่มี ที่เหมือนเหมืองร้านเคฟเลย นี่ มีเอสโลโต้ด้วย น้องหมาน้ำ โอ้ พ่อค้าเล่ร่อนแต่ผมไม่ฆ่าครับ ครับตอนที่ผมอยู่แมปโลกกว้างใช้ไว้สร้างเมืองเนี่ยฆ่าตามมาไปตัวหนึ่ง โดนมีคำแจ้งเตือนอะไรก็ไม่รู้ผมนึกว่าติดบั๊ก แต่ความจริง ผีลามานั่นเอง โหนึกว่า คือ หนึ่งจุดเก้า มันมีมาให้ตีแค่นี้แต่หนึ่งจุด ก่อน หนึ่งจุดเก้า มันเป็นแบบนี้แต่ผมเล่น หนึ่งจุดสิบเจ็ด ไงมันแต่มันทำได้อยู่นะ หนึ่งจุดสิบเจ็ด ไหน โหมันแหลกมันแหลกแหลกแหลก แหลก แหลก มันแหลก โอ้โห มันก็ยังไม่ได้เหมือนเดิม โอ้ยแหลกอยู่นั่นแหละ นี่ครับ มันแหลก มันแหลกครับ ครับ เพราะมันเจริญเกินไปฝั่งนี้แล้วผมก็อยู่ใกล้หมู่บ้านด้วย หมู่บ้านร้างไม่ไม่มีใยแมงมุมเนี่ย เกมคือความจริงแล้วมันไม่มีใยแมงมุมเลย มีแค่น้องหมานั้นน้อยสามตัว สี่ตัว โอ้ หมู่บ้านไม่มีใยแมงมุมเลย หมู่บ้านร้างน่ะแล้วก็ไม่มีซอมบี้วิลเลเจอร์ด้วยเอาแล้วไฟอะไรมาไหม้แถวนี้เนี่ย ไม่มีซอมบี้วิลเลเจอร์ด้วย แต่ฉันมีมีทอสอ่ะ โอ้โหมันแหลกเกินไปไหมเนี่ย ไม่ใช่โลกจะพังแล้วหรอ ผมทำทางรถไฟด้วย อันนี้ อันนี้ผมไม่อยากจะทำแบบยาวที่สุดเลยนะ ฮะแล้วก็มีสะพานด้วย สะพานข้ามแม่น้ำ โอ้โห แล้วก็ตรงบล็อกดำนั้นก็คือจุดสิ้นสุดของรางรถไฟครับ ครับ โห มันไหลเกินไปไหมเนี่ย